บ้านเดี่ยวในเมืองนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังตามหาบ้านที่มีที่ดินเยอะๆนะครับหลังนี้ผมแนะนำเลยนะฮะตั้งอยู่ในเขตของตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่นี่เองนะครับคุณผู้ชมทำเลเขาดีมากๆครับแล้วก็รวมถึงราคานั้นสมเหตุสมผลเลยทีเดียวนะครับในตัวของที่ดินนะฮะตัวบ้านนะครับถ้าหากเราวิ่งมาจากทางสนามบินนะครับประมาณ7กิโลซึ่ง7กิโลนี้วิ่งมาตามเส้นถนนมหิดลนะฮะถนนมหิดลเป็นถนน4เลนนะครับคุณผู้ชมขับรถแป๊บเดียวนะจากตัวบ้านไปสนามบินเนี่ยไม่เกิน10นาทีนะครับแล้วก็กลับรถมานิดนึงนะฮะสำหรับตัวบ้านนั้นเข้ามาจากตัวถนนเส้นมหิดลประมาณ350เมตรนะครับอยู่ฝั่งขวามือนะฮะด้านหน้าติดถนนเป็นถนนลาดยางกว้างๆเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่อาศัยหรือจะสร้างบ้านขายหรือทำธุรกิจได้นะครับเพราะว่าในโซนของตรงนี้เนี่ยด้านในมีหมู่บ้านเยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัวของรูปที่ดินเนี่ยเขาจะติดถนน2ด้านนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งที่อยู่ด้านหน้านะฮะพื้นที่ที่ว่างด้านหน้านี้มีประมาณ100กว่าตารางวา นะครับคุณผู้ชมตัวเอกสารนั้นมีอยู่2โฉนดนะโฉนด2ใบด้วยกันนะครับ ตัวบ้านนั้นจะอยู่ชิดกับด้านในนะถ้าหากเราจะสร้างบ้านด้านหน้าอีกหลังหนึ่งก็ทำได้หรือเปิดร้านทำธุรกิจได้นะครับเพราะว่าด้านหน้าบ้านมีรถผ่านไปผ่านมาตลอดนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวบ้านนั้นจะอยู่ด้านในมีทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับทางเข้าเข้า2ทางนะอยู่ในเขตชุมชนทำเลดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวที่อาจจะต้องปรับถมหน่อยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตัว ของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเดิมนั้นเป็นบ้านเก่านะฮะเขารื้อออกไปนะครับฉะนั้นถ้าถมอีกสักประมาณ50เซนถึง1เมตรนั้นเหมาะเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม สำหรับตัวบ้านหลักนั้นจะอยู่ด้านในนะฮะซึ่งติดกับถนนซอยถนนซอยก็ไม่ได้แคบนะคุณผู้ชมรถสวนกันได้นะครับเป็นลาดยางเหมือนกันนะฮะ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ ลักษณะของรูปที่ดินเนี่ย แบ่งแปลงง่ายนะครับ ด้านหน้านี่สร้างบ้านได้2หลังเลยนะถ้าทำหลังละสัก50ตารางวานะครับ ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม ด้วยรูปแปลงนะครับแล้วก็ตัวสภาพบ้านนั้นเป็นบ้านที่พร้อมอยู่เลยนะฮะสำหรับพื้นที่ลงจอดรถนะครับจอดได้ประมาณ4คันนะครับ4คันถ้า3คันก็รวมๆนะฮะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ยังเป็นลานกว้างๆนะ สำหรับตัวบ้านนะครับอายุบ้านนั้นประมาณ20ปี แต่ตัวเจ้าของเขาได้สร้างเองนะครับโครงสร้างมาตรฐานของบ้านสมัย20ปีเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะสร้างบ้านออกมาดีนะครับแล้วก็หลังนี้ตัวพื้นของเขาเป็นพื้นหินอ่อนทั้งหลังเลยนะครับพื้นหินอ่อนข้อดีของเขาคือ ไม่เก่านะคุณผู้ชมอย่างมากก็แค่มีคราบบ้างแล้วก็ขัดทำความสะอาด นี่ขนาดตัวพื้นเนี่ย20 ปีแล้วนะครับคุณผู้ชมยังแน่นหนามากๆเลยแล้วก็ตัวบ้านไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆทั้งสิ้นนะเจ้าของรีโนเวทแล้วบ้านพร้อมอยู่เลยนะครับ รูปทรงของบ้านอาจจะไม่ได้เป็นโมเดิร์นทันสมัยแต่ผมการันตีได้เลยว่าเขาทำไว้อย่างดีเลยนะครับ สำหรับในบ้านนะครับจะมีทั้งหมด4ห้องนอนนะครับคุณผู้ชมมีโถงใหญ่ๆ1โถงแล้วก็มีครัวแยกไว้ต่างหาก นะครับโถงด้านหน้าก็จะเป็นโถงโปร่งนะฮะคุณผู้ชม สภาพภายในเนี่ยดีหมดเลยนะทั้งภายในภายนอกนะครับ ตรงนี้เป็นจุดโถงรับแขกนะฮะ ปกติแล้วเจ้าของเขาไม่ค่อยได้อยู่นะครับเจ้าของจะอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ บ้านหลังนี้ก็ปิดไว้แต่ว่าไม่เก่านะไม่เก่า เราอาจจะปรับพวกเฟอร์นิเจอร์หน่อยนะครับแล้วก็เปลี่ยนแอร์นะฮะแอร์นี่เป็นแอร์รุ่นดั้งเดิมที่ติดมากับบ้านเลยนะครับ ถามว่าแอร์ยังใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะ พอเลยมาด้านในนะครับมุมนี้เป็น โซนรับประทานอาหารนะครับถัดไปถึงจะเป็นครัวเดี๋ยวผมขอแวะตรงนี้ก่อนนะครับตัวห้องนอนใหญ่นะห้องนอนใหญ่จะอยู่ด้านหน้าสุดนะครับ กว้างขวางเลย มีเฟอร์มาตรฐานไว้ให้ครบนะครับ อันนี้คุณผู้ชมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะฮะ จริงๆแล้วถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะ ไม่ได้ใช้พื้นที่นะสามารถซื้อแล้วก็แบ่งขายตัวที่ดินแปลงด้านหน้าได้นะครับ ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัวนะฮะ เฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นเฟอร์แบบดั้งเดิมนะครับ ติดมากับบ้านเลยสมัยก่อนเขานิยมนะคุณผู้ชมเฟอร์แบบนี้แล้วก็คงทนแข็งแรง10 ปี 20 ปีนี่คือสภาพเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของครัวนะฮะ ครัวเคาน์เตอร์ถ้าไม่ชอบเคาน์เตอร์ลายนี้นะคุณผู้ชมก็เอาหินอ่อนเข้ามาเปลี่ยน นะก็ได้ครัวที่เรียบหรูแล้วนะครับหน้าบานต่างๆนะครับยังเป็นหน้าบานแบบไม้ดั้งเดิม แต่จริงๆแล้วก็มีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะบ้านสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ขยับมาฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ห้องนอนอีก2ห้องนะฮะอยู่ติดๆกันเลย พอห้องน้ำก็พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ห้องนอนที่3เดี๋ยวเราไปส่วนของด้านหลังนะฮะ นี่ด้านหลังก็จะมีประตูอีกบานหนึ่งนะครับเมื่อ เราออกมาทางนี้นะครับก็จะมีห้องฝั่งซ้ายมือ อีกหนึ่งห้องนะครับเลยมาก็จะเป็น ห้องน้ำ จริงๆถ้าเรามีแม่บ้านนะเราให้แม่บ้านอยู่ด้านหลังนี้ได้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นมุมซักล้างนะครับแล้วก็มีบันไดวน ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นระเบียงดาดฟ้าระเบียงดาดฟ้าไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ก็พอที่จะใช้งานได้ นะครับมุมซักล้างด้านหลังก็เป็นครัวนะครัวไทย ทำอาหารหนักๆได้นะครับ เวลาจัดเป็นสัดเป็นส่วนก็ ไม่ไปรบกวนภายในบ้านเนาะคุณผู้ชม โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับทำเลดีนะครับถ้าคุณผู้ชม ดูทำเลไม่ออกก็แถวแถวภาค 5 สภ.ภาค 5 นะครับติดกับเส้นถนนมหิดลเลยนะฮะเข้าซอยมานิดเดียวนะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสนใจนัดชมได้ทุกๆวันนะครับนัดล่วงหน้าประมาณ 1-2 วันนะฮะก็ติดต่อมาได้นะครับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ